ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่เป็นช่วง
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อ
วันนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆท่านผู้ชมว่าคนไทยจะเก่งขนาดนี้ ผมนับถือจริง ๆ คนคนนี้ และผมนับถือในความมุมานะความเอาใจใส่ความพยายามเขาที่เขาเลี้ยงปลากระเบน
ครับ
เพื่อเอามาทำปลากระเบนผัดเผ็ด
ไม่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 
ตายแล้วถ้า
ไม่ใช่
เป็นปลาสวยงาม
ถ้าผัดเป็ดไปร้องไห้ทั้งประเทศเลย
ร้องเลยล่ะ เพราะว่าปลากระเบนสวยงามเขานี่สวยจริงๆ และผมกล้าพูดได้เลยว่ามันสวยสุดๆ และสวยที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วย ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ คนไทยแท้ๆเลยนะ เด็กหนุ่มไทยคนหนึ่งแท้ๆเลย เขาทำงานนี้ได้ เขาใช้ชื่อเขาว่า Top Stingray
ปลากระเบนตระกูลโพทโมไทรกอนเป็นปลากระเบนสกุลหนึ่งที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดในวงกระเบนหางสั้น เป็นปลากระเบนน้ำจืดจากอเมซอน พบกระจายพันธุ์ในพื้นที่แหล่งน้ำจืดของหลายประเทศในทวีปอเมริกาใต้ อาทิ บราซิล เปรู โคลอมเบีย เวเนซุเอลา อาร์เจนตินา เอกวาดอร์ ปารากวัย มีลักษณะลำตัวเป็นทรงกลม คล้ายจานหรือแผ่นซีดี หางมีขนาดสั้น โคนหางมีเงี่ยงที่มีพิษ ลักษณะเป็นเข็มและมีหนามแหลมบริเวณโคนหางไปจนถึงเงี่ยง ปลายหางมีแผ่นหนังบางๆ เป็นริ้วๆอยู่ มีสีพื้นลำตัวและมีจุดหรือมีลวดลายหลากหลายมาก ปลากระเบนในสกุลนี้นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม เนื่องจากมีความสวยในสีสันและลวดลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนกับปลากระเบนประเภทอื่น อีกทั้งยังสามารถเพาะขยายพันธุ์ในสถานที่เลี้ยงได้อีกด้วย และสามารถผสมข้ามสายพันธุ์ก่อให้เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆได้อีกหลายชนิด
นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ท่านเห็นและเป็นความภาคภูมิใจเลยว่าคนไทยทำแท้ๆเลย มาเจอเจ้าของกันเลยดีกว่าครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกันชวารัตน์จากท็อปสติงเรย์ครับ สวัสดีครับคุณกันครับ
สวัสดีครับ
คุณกันเชิญทางด้านนี้เลยครับยืนตรงกลางเลยครับ
กันเชิญด้านนี้พี่กันเชิญด้านนี้
คุณกันขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ อายุสามสิบสามครับ
สามสิบสามตอนนั้นคุณเริ่มเลี้ยงเลี้ยงปลากระเบนมานี่ตั้งแต่คุณอายุเท่าไหร่เด็กๆเลยดิ
ครับ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดได้ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดทำไมถึงเลี้ยงปลากระเบนอ่ะ
อ่าชอบครับ พอเห็นครั้งแรกก็ก็ต้องบอกว่าหลงรักเลยก็ได้ครับ
ปลากระเบนเนี่ยนะ
ครับ
คุณหลงรักปลากระเบนเหรอ
ก็เขาสวยไม่เหมือนปลาอื่นๆครับ
ผมได้ข่าวมาอันนี้จริงไม่จริงคุณบอกเลยว่าท็อปสติงเรย์เนี่ยถ้าเทียบกันในเอเชียทั้งหมดเนี่ยเราไม่เป็นรองใครเลยจริงหรือไม่จริง
จริงครับ
โอ้โหไม่เป็นรองใครเลยนะ
ไม่ไปลองใครเลยครับ
ไม่เป็นเลยแล้วถ้าในโลกเลยอันนี้อันในโลกปลาของเราที่เราเพาะเลี้ยงคนไทยเพาะเลี้ยงปลาประเภทนี้ได้เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เหรอ
ครับ
งั้นแสดงว่าโลกนี้ซื้อปลาจากเราเลยเหรอ
เยอะมากครับ
เหรอ
ครับ ยิ่งในประเทศไทยเนี่ยมีคนเลี้ยงปลากระเบนกันเยอะนะครับ
เหรอ
ครับ
ปลากระเบนจริงๆมันมีกี่สายพันธุ์นะที่คุณเลี้ยงเนี่ย
คือปลากระเบนจริงๆเนี่ยสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันในตลาดจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์ได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
ยี่สิบ
โดยประมาณครับ
แล้วคุณเลี้ยงทั้งหมดกี่สายพันธุ์
เราเลี้ยงอยู่ประมาณ สิบ สายพันธุ์ครับ
สายพันธุ์พวกนี้เป็นสายพันธุ์ซึ่งอยู่ในประเทศเราหรือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ต่างประเทศมาก่อน
ปลาพวกนี้จริงๆเป็นปลานำเข้าทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเป็นปลาจากทวีปอเมริกาใต้ที่อยู่ในแม่น้ำของเขาเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นกระเบนน้ำจืด
อเมซอน
ใช่ครับ
ไม่ใช่กระเบนน้ำทะเลไม่ใช่
น้ำเค็ม
ไม่ใช่ครับ
ทะเลน้ำเค็ม
อายุมันเวลาเราเลี้ยงเนี่ย
มันอยู่ได้นานแค่ไหน
บางทีเออมันอยู่ได้นานแค่ไหน
โอ้
เอ่ออายุพวกนี้เนี่ยจะอยู่ได้ถึง สามสิบ ปีเลยครับ
เฮ้ยเหรอ ตัวนึงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอยู่ได้สามสิบปี
ใช่ครับ
ทันโทษนะครับลงทุนไปเท่าไหร่เฉพาะไอ้ที่ทำฟาร์ม
อ๋อถ้าเป็นเกี่ยวกับปลากระเบนอย่างเดียวก็เป็นร้อยล้านแล้วครับ
โอ้โห ไม่ได้พูดเล่นนะครับท่านผู้ชมเราจึงยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในเอเชียและในโลกเราจึงถ้าพูดถึงชื่อขึ้นมาว่าคำว่า Top Stingray เขารู้จักกัน
รู้จักครับ
แน่ใจนะครับ
แน่ครับ
ไม่ใช่ไปแล้วเขาสันหน้า
รู้จักครับ <laughs> รู้จักครับ
รู้จักนะฮะ เราพามาดูด้วยตัวอย่างท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าทำไมเขาถึงเลี้ยงและทำไมเขาถึงลงทุนได้เป็นร้อยล้านนะครับและฟาร์มของเขาเป็นฟาร์มปิดด้วยนะฮะ
ครับเชิญครับ
อ่ะ
จากที่เห็นจากทั้งหมด
เริ่มจาก
ตัวแรกก่อนเลย
นี่ อะไรครับ
ไอ้ตัวแรกเนี่ยจริงๆท่านผู้ชมมันสวยและก็น่ารักมากๆไอ้ตัวนี้มันเป็นพันธุ์อะไรครับ
ครับ สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์กระเบนดำนะครับเรียกว่ากระเบน
ครับ
Black Diamond นะครับ
Black
อ่า
ครับ
Diamond
คือรุ่นปู่รุ่นย่าเขาเนี่ยรุ่นแรกๆเนี่ยเราจะนำเข้ามา
อ๋อ
ครับจากบราซิลครับ
แล้วจริงๆไงรุ่นปู่รุ่นย่าเขาอ่ะที่เป็นบรรพบุรุษเขาสวยอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมเราเอามาทำยังไงมันถึงได้สวยขนาดนี้
ครับ เอ่อคือ
มาเพาะพันธุ์ใหม่
เราเอามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
พัฒนาสายพันธุ์
ครับรุ่นต่อรุ่นเนี่ยเรา
อ่า
จะทำให้สีของเขาเนี่ยชัดขึ้น
ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อย
คือดำก็ดำไปเลย
ครับ
ขาวก็ขาวชัดเจนไปเลย
ๆเออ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 
ครับจุดของเขาจะ
อยากดูปากมัน น่ารัก
ขาวสวยนะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาลวดลายตั้งแต่ใต้ตัว
อ๋อ
นะครับ อย่างที่เห็นสวยตั้งแต่ข้างใต้เลยครับ
เออเออ
ครับ
มันมาเล่นกับเราเหรอ
จนไปถึงลายบนตัวเขา
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อายุประมาณ สี่ ปีได้แล้วครับ
สี่ปีและตัวนี้นะท่านผู้ชมครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ Best in Show นะครับรางวัลนี้ได้รับพระราชทานโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมลองทายราคาเล่นๆเล่นๆตัวนี้นะครับว่าเท่าไหร่นึกในใจซะก่อน
ครับ
<coughs> พอนึกเสร็จผมจะบอกความจริงให้
สองหมื่น
อ่ะสองหมื่น
เอาไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย
เอาไปเลยให้เลยสอง
แหม
บ้า
เวอร์
หมื่น
ไม่ได้
ไม่มี
เท่าไหร่
ถ้าถ้าพัฒนาจากปู่มาอย่างเงี้ยพี่ให้ประมาณ
ทางอ่ะ
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าพัฒนากี่ปีครับบอกอีกทีหนึ่ง
อันนี้ใช้เวลาพัฒนามา
เฮ้ย
เจ็ด ปีแล้วครับ
เจ็ดปี
โอ้ยไม่มีทางอ่ะ
เจ็ดปีเปลี่ยนราคาเปลี่ยน
ให้เท่าไหร่
ไม่มี
ราคา
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ไม่มีทางเอาคุณให้คุณเปลี่ยนก่อน
ผมเปลี่ยนผมเอาแสนสองอ่ะ
ผมไม่รู้ผม
อ้าวแซน
อัพเดี๋ยวนะ
เอาสามแสน
อ่า
ปีละห้าหมื่นเจ็ดห้าสามห้า
เออ
อ่า
ผมเอาสามแสน
สามแสนห้า
ราคาเท่าไหร่ครับ
ขั้นต่ำต้องมี ห้าแสน บาทครับ
โอ้
โอ้
โห นะไม่ไม่ไม่งั้น
ยังเอาหุ้นมันหายาก
ไม่งั้นคุณทำฟาร์มเป็นร้อยล้านได้ยังไงมาดูตัวต่อไปท่านผู้ชมฮะเวลาที่เราได้ขึ้นมาแล้วเวลาที่ทำงานขึ้นมาไอการพัฒนาที่พูดถึงปลากระเบนของคุณกันที่เขาทำ
เออ
นี่ก็ได้ครับครับ
เนี่ยนะครับที่ Top Stingray เนี่ยท่านผู้ชมเวลาพัฒนาไปพัฒนาไปพัฒนามาได้กระเบนตัวนี้มาครับ
ครับ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นปลากระเบนเพอร์เรเผือกลายพิเศษที่ทางเราพัฒนาขึ้นมานะครับ
ลายพิเศษนั่นหมายความว่าลายปกติไม่มีลายแบบนี้
จะไม่สวยและชัดคมชัดเท่านี้ครับ
ความคมชัดนี่สำคัญมากนานไม่กี่ปีกว่าจะได้แบบนี้
ครับ อันนี้นี่ใช้เวลามาประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีกว่าจะได้ตัวนี้ออกมาตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อายุประมาณเกือบปีแล้วครับแปดเดือนเก้าเดือนได้
ประมาณ แปดเก้า เดือนท่านผู้ชมเราเห็นเขาแล้วเรารู้แล้วว่าอย่างนี้อย่างนี้ตัวนู้นห้าแสน
<laughs> ตัวแรกแต่
ตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียว แปดเก้า เดือนเท่าไหร่คุณอ้อ
อันนี้
ไปเก้าเดือน
ผมผมว่าผมเอาห้าแสนได้ไหม
อ่ะห้าแสนคุณคุณณวัฒน์
เฮ้ย เอาเอาสามแสนเหมือนเดิม
บ้าอันนี้เขา
สามแสนเหมือนเดิมคุณให้เท่าไหร่
พัฒนาเองเลยนะ
พี่
อืม
อันนั้นน่ะเจ็ดปีนะห้า
ไม่แต่อัน
อืม
แสนน่ะ
เออเออ
อันนี้มันยาก
อันนี้มันไม่มีใน
แชมป์ด้วยนะ
เออเออเออ
โลกไงมันไม่มี
แชมป์ด้วยเจ็ด
อัน
แชมป์
ปีด้วย
แล้วอันนี้น้อยกว่าดิ
ใช่
อันนั้นห้าแสนอันนี้เอาแค่สองแสนห้า
สองแสนห้าสองแสน
เฮ้ยบ้
แสน
ห้า
า
จริง
เด็กน้อยด้วย
ปากอ่ะงั้นผมถามข้อมูลให้คุณเพิ่มอีกนิดนึงปลากระเบนแบบนี้ในโลกมีสักกี่ตัวครับ
เอาครับครับครับ
โอ้มีถ้าเป็นลายพิเศษแบบนี้ตอนนี้ในโลกยังมีไม่ถึงยี่สิบตัวเลยครับ
อ่า
เอาตายแล้ว
ราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยน
ราคา ราคาเปลี่ยนไหมฮะมีไม่ถึงยี่สิบตัว
ราคาเปลี่ยน
ก็น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากไอ้ตัวนู้นเยอะพอสมควร
อืมอืม
ผมว่าน่าจะมาสักหกแสนต้องแพงกว่าไอ้ตัวนู้น
อ้าว หกแสน
อ่าเพราะผมยืนอยู่ห้าแสนอยู่แล้ว
อ่ะของคุณเท่าไหร่
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนราคาจริงๆของเจ้ากระเบนตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามล้านบาทครับ
สามล้านกระเบนสามล้าน
สามล้าน
ด้วยความเคารพคุณ
ตายแล้ว
สามล้านบาท
ผู้ชม
ครับ
โอ้โห
มาดูอีกตัวที่เตรียมมาให้ดูอ่ะ
ตายแต่แต่แต่สามล้าน
เอาอยากบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะฮะตู้โชว์ทั้งหมดที่ทำทำพิเศษเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ทำเพื่อรายการของเรานะเดิมทีเดียวเขาก็ไม่ได้มีตู้อย่างนี้แต่ว่าเขาจะมาออกรายการเราคุณการเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำตู้โชว์แล้วก็ก่อนที่ปลากระเบนจะมาออกรายการเรานี้มาเตรียมการอยู่ทั้งหมดนะฮะสามวัน
ครับ
รวมวันนี้ด้วยนะ ไอ้เจ้าตัวนี้เรียกพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นเพอร์เรเผือกเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นแม่ของปลาตัวนู้นนะครับ
อ๋อเป็นคุณแม่
เป็นสายพันธุ์ที่เรานำเข้ามาจากเยอรมัน
ก็คือแม่ของไอ้ตัวนู้น
ครับแล้วก็เป็นแม่ตัวแรกที่เยอรมันเพาะได้ครับ
ที่เยอรมันก็พอได้
โหไม่อยากคิดราคาเลย
เราก็เลยสั่งเข้ามา
ครับ
ไม่ต้องย้าย
ไอ้ตัวนี้อายุเท่าไหร่
ไม่อยาก
เอ่อเราสั่งเข้ามาเมื่อสองปีที่แล้วเขาอายุสองปีตอนนี้เขาก็อายุ
สี่ปี
สี่ห้าปี
ครับประมาณสามปีกว่าๆได้
สามปีว่ะเกือบสี่ปีอายุเกือบสี่ปี
ครับ
ตัวนี้ผมให้ สี่ล้านอ่ะ
อ่ะ
ห้าล้าน
อันนี้ให้ห้าล้าน
ห้าล้านเพราะมันเป็นแม่ของไอ้ตัวสามล้าน
เออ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 
ไม่แต่มันแก่แล้วไง
ไม่ไม่ได้แก่ยังไม่ถึงสี่ปีมันอยู่ได้ตั้งนานผมให้เครดิตตัวแรกในเยอรมันผมให้เจ็ดล้าน
ผมจะเฉลยท่านผู้ชมดูว่าปลากระเบนตัวนี้ราคา
ตาย
สิบล้านบาทครับ
สิบล้านบาทครับ
เห็นไหม เฮ้ย
ผมถามนิดนึง คืออย่างคนที่เลี้ยงในราคาขนาดนี้มันมันมีเรื่องความเชื่ออย่างอื่นอีกไหมพี่
นี่ครับคือปลาส่วน
มี ไปทางด้านโน้นขออนุญาตไปทางด้านสว่าง
ครับ
ด้านนี้ครับ
สว่างกันนิดนึงอยากให้รู้ว่าทำไมเขาถึงเลี้ยงกันไงท่านผู้ชม
โอ้สิบล้าน
เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเลี้ยงปลาทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรปลาเนี่ยมันจะมีอยู่สามสักสามสีด้วยกัน
เชิญเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
เขาจะเลี้ยงปลาสามชนิดด้วยกันชนิดที่หนึ่งคืออะไรครับ
เชิญเลยครับ
ชนิดที่หนึ่งคือปลามังกรนะครับ
ปลามังกร
ฮะ
ครับเป็นยอด
ทับ
เลี้ยงเพื่ออะไรครับ
นิยม อ่าอันนี้เป็นเรื่องของ ยศตำแหน่งในสังคมนะครับ
อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์
ครับ
ตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สองจะเป็นปลาเสือนะครับ
ปลาเสือ
พวกเสือตอลายใหญ่กัน
สัวต่อลายใหญ่ไอ้นี่ไอ้นี่เลี้ยงเพื่ออะไร
อันนี้เป็นเรื่องของอำนาจครับ
อำนาจแล้วตัวที่สาม
ตัวที่สามก็จะเป็นปลากระเบน
ปลากระเบนเนี่ยที่เราพูดถึงเลี้ยงเพื่ออะไร
ครับ อันนี้เนี่ยเพื่อเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้าบ้านครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องของดวงโชคลาภ
อ๋อถึงว่าสิเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งคนเลี้ยงทั้งสามตัวเลย
ก็จะสมบูรณ์แบบอยู่ในตู้เดียวกัน
สมบูรณ์แบบ
โอ้โ
บนกลางล่าง
แม้
ห
เออ
แต่มันจะได้ทรัพย์
มีมีทั้งมีทั้งยศถาบรรดาศักดิ์
แล้วเดี๋ยว เออ
ครับ
มีอำนาจ
เออ
เออมีมีเงิน
และมีเงินทอง
เป็นไงอ่ะสุดยอดไหมล่ะ
ไม่อยากพูดเลยแต่ก็ต้องพูด ธรรมดามากครับ
อย่างนี้ธรรมดาเหรอเมื่อกี้ยังอู้หูอาหาอยู่เลย
ตัวสิบล้านเลยนะพี่โก้
เออ เออ
มาพบกับ คนคนนี้ดีกว่า
เออ
เขาเป็นคนเลี้ยงอะไรแบบนี้พอสมควรเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อาจารย์อะไร
อาจารย์แว่นฮะ
อ๋ออาจารย์แว่นขอเชิญท่านผู้ชมพบกับอาจารย์แว่นครับ
อาจารย์ด้านปลา
เดี๋ยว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 ก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับ
สวัสดีฮะ ครับผม
ขอขออนุญาตคุณคุณยืนคุยกันนิดนึงก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อทานโทษนะครับคุณแว่น
คุณ เออ
ฮะ
คุณแต่งตัวนี่เหมือนขายพวกบะหมี่จับกังอยู่ข้างถนน
คนเรานะคุณ มันไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวหรอกครับ บางทีเนี่ยคนเราไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวคนเราอย่าดูกันที่การแต่งตัวว่าสกปรก
อ่าอ่า
ให้ดูกันที่การกระทำ
อ่า
ให้ดูกันที่การกระทำ
โอ้ ยิ่งสกปรกกว่าเดิมอีกครับการกระทำพูดไปแล้วแค่ขี้มูกอะครับ
แค่ขี้มูกด้วยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าครับถ้าคุณไม่เจ๋งพอผมไล่คุณกลับเลยนะ
อ่า ถ้าผมขับรถโรลส์รอยผมเข้ามาเนี่ยคุณจะตกใจกันไหมครับผม
โอ้โห เดี๋ยวก่อนครับคุณคุณกันครับคุณกันมีรถโรลส์รอยซ์ป่ะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีมานี่เลยมาใกล้ๆได้เลยครับมาใกล้ๆเอาของเข้ามาเลยครับอาจารย์เขาเอาของมาด้วย
อ่า ไม่มีฮะ เชิญเลยฮะ
เอาของเข้ามาด้วยยืนตั้งนี่เลยครับตั้งนี่เลยเดี๋ยวผมถามผมถามก่อนอาจารย์แว่นอาจารย์ยืนตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์ครับเชิญคุณกันครับอาจารย์ได้เห็นปลาซึ่งเป็นปลากระเบนของเขาแล้วปลากระเบนเขาสวยงามมาก
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วราคาแพงมาก ปลาที่อาจารย์เลี้ยงเคยมีทั้งความสวยงามความยิ่งใหญ่ความอลังการความอะไรหรือเปล่าต้องถามก่อน
ตัวหนึ่งเนี่ยเขาสาห้าแสนสามล้านและสิบล้านนะครับ
สามล้าน
ครับ
สามตัวเนี้ยผมรู้พันผมรู้อะไรหมดเลย
อ๋อเหรอ
นี่ ผมเลี้ยงมาเนี่ยหลายปีแล้วผมปล่อยลงคลองหมดแล้วครับ
โอ้โห
เสียดายอ่ะ
เสียดายจัง
เอ๊ะเอ๊ะคุณกันแบบ
เอ
โอ้โ
อ
จริงเอาคุณคุณใครอย่าหาผมอย่างนี้นะ
ห
เออปล่อยลงคลองเลยครับ
จริงจริง จริงๆฮะ จริงๆฮะคือผมเนี่ยพ่อพันธุ์ปลาเนี่ยปลาแบบเนี้ยผมก็เชื่อว่าอ่ะมันก็ดีฮะดีฮะแต่ว่าของผมดีกว่า
อ่า นี่ตัวตัวนี้เวลาใหญ่ๆเป็นเมตรเลยนะครับ
อย่าเป็นเมตรนะฮะเนี่ยตัวมาเท่านี้
อ่าอ่า
ตัวมาเท่านี้ ผมเอามาแต่เป็นปลาทู
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวปลาทูอย่างนี้เนี่ยแล้วไม่เอาเข่งที่ไหนใส่คุณ
ฮะ แต่นี่เป็นปลาทูแม่กลองตัวนี้ประมาณสิบห้าล้านได้
โอ้
จริงๆฮะถ้าผมเปิดมาปุ๊บเนี่ยคุยได้แต่ห้ามจับ
อ่า ห้ามจับ
ขอร้องเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
จับไม่ได้ฮะจับ
ทำไมจะจับไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ฮะตัวนี้ห้ามจับเลยฮะอันนี้ผมบอกตรงผมไม่อยากให้ของมันเสียหาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับผม
อ๋อเดี๋ยวไม่งั้นเราชดใช้ไม่ไหวอาถ้าไป
นะฮะ
เอาสิบห้าล้าน
แตะเขาสิบห้าล้านเนี่ย
ครับผมอ่ะลองนี้นะฮะ
เดี๋ยวให้เขาให้
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วครับดูปลาทูราคาสิบห้าล้านผมครับ
โอ้มีเพลงด้วยครับของคุณยังไม่มีเพลงเพราะของคุณราคาถูกอันนี้สิบห้าล้าน
สูงครับ อย่าตักฮะอย่าอยู่เฉยฮะ อยู่นิ่งนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะครับ
อะไรนี่
อย่านะฮะ
เฮ้ย
อันนี้มันทอดมาด้วยเหรอ
น่าถึงกับยิ้มถึงกับยิ้ม ถึงกับยิ้ม
งงไงงงงงงง
อายอายหูเหอแดงเลย
เจ้า เจ้า
เออ
เจ้าของเจ้าของฟาร์มโหมีนะมีเจ๋งกว่าเราอีก
เออ
เฮ้ยแล้วทอดทอดมาเสร็จเลย
โห ทอดมาเลย
นี่ทอดมาเลยเหรอครับ
ทอดมาด้วยอ่ะ
ผมทอดเพื่อจะสตาร์ฟเอาไว้
อ๋อ
ผมไม่อยากให้เขาโตไปกว่านี้อย่าจับนะฮะ
เอ้ยเอา
ไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่จับนะฮะ
ขยับขยับไป
ไม่จับไม่จับ
แล้วก็ตัวนี้ผมบอกตรงว่า
คุณไปคุยกับเขา
ผมทอดเอาไว้เนี่ยเพื่อบอกว่าจะส่งไปให้ทางทางพิพิธภัณฑ์ของอัมพวาอ๋อครับ
อ๋อเหรอครับ อ๋อให้ให้เป็นการดูกัน
ครับอันนี้ปลาจริงนะฮะเป็นปลาทูจริงๆนะฮะ
อันนี้อันนี้ยังไม่เน่าใช่ไหมครับ
เป็น
ยังไม่น่าวะ
ยัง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 เขาทอดไว้ไงเขาเป็นการเขาเป็นการทอดไว้เพื่อดูว่าอะไรเป็นยังไง
ยังไม่น่าวะ ครับผม เป็นปลาทูจริงๆเลยที่ผมไปเจอมาที่อัมพวา
เหรอครับอ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอครับ
แล้วตัวแม่เขาเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ตัวแม่เขานี่จะจะใหญ่กว่านี้ฮะ
อ๋อเหรอครับ
แต่นี่เป็นตัวลูกนะ
ตัวลูกตัวลูก
ตัวลูกฮะ
ตัวลูกแล้ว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 ไส้ไส้ข้างในมันเป็นไงครับไส้ในมันจะเป็นไง
เป็นปลาจริงๆก็ปลาปกตินี่แหละ
ตัว
อ๋อ
อ่า
ใหญ่
ก็คือเป็นเนื้อกินได้เลย
เป็นเนื้อเลย
ตัวใหญ่ขนาดนี้
มีก้างด้วยก้างก็มี
มีมีก้างมีก้าง
ก้างก็มีฮะ
อ๋อมี
ตัวใหญ่ขนาดนี้
มีก้าง
ครับผม
เนื้อมันจะเป็นยังไง
เป็นปลาจริงเลย
อ๋อ
เนื้อมันนุ่มไหม
เหรอครับ เนื้อนุ่มไหมครับ
เนี่ย ผมยังไม่เคยทาน
เหรอครับ
เพราะผมผมจะไม่ให้ใครเดี๋ยวคนหาว่าคนผมหลอกไงผมหลอกคนอื่น
ไม่ อ๋ออ๋อคุณอยากทานไหมล่ะ
ฮะ
อยากอยากจะลองทานไหมถามจริงๆถามจริง
อ๋อถ้าอยากอยากลองทานฮะ
แกก็หันกลับไปดูดิ
อะไรนี่อะไร
ทำไมปะ ทำไมแบบ
ผมบอกลืมไปว่าข้างนอกเป็นปลาทูแต่ข้างในเป็นเนื้อปลาสำลี นี่ผมโชว์ขนาดนี้ยังอีกเหรอฮะ
หัวเราะ
ยังอีกเหรอ
ยัง
น่า
ยัง
หัวเราะ
ได้เหรอ
ยังไม่กลับอีกเหรอ
ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ไม่ไหวนะครับ อย่างนี้ไม่ไหวนะคุณกันยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกันชวารัตน์นะครับจากท็อปสติงเรย์เป็นอย่างยิ่ง
Amazing ต่างแดนคุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่เมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมจำเหตุการณ์ตึก World Trade ถล่มได้ไหมครับวันนี้ตึกใหม่เสร็จครับ One World Trade Center ตึกใหม่ใหญ่สวยงามเลยทีเดียวและที่สำคัญคุณณวัฒน์ยังมีของกินมาฝากอีกด้วย
Today Show.